สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำเดือนที่หกกุมภาพันธ์ปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสี่ เจ็ดกับศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้านะ หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ด เจ็ดสี่เนาะ สามตัวก็หนึ่งสี่สอง สี่เจ็ดศูนย์หรือเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ก็ได้นะ สี่เจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปพิเศษ เจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์สี่ เก้าสองหก สามเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าสองนะคะ หรือเพื่อนๆจะจับ เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้า หรือจะเก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดห้าเนาะ ศูนย์สองสี่ ศูนย์สองหก ศูนย์สองแปด ต่อไปปกติ สี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด สี่เจ็ดสอง หกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสอง สี่เก้าเจ็ดนะคะ จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หกหกสี่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หกเก้าเก้าหกเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป วี ไอ พี หนึ่งกับสี่ ห้ากับสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า สองสี่หนึ่ง สอง สองห้าหนึ่ง ห้าสี่สอง เจ็ดสี่ห้านะคะ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง สองสี่สี่สอง สี่ห้าห้าสี่เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ พิเศษกับปกติเฉพาะกิจกับ วี ไอ พี แต่มันก็ไม่แน่เนาะ มันสลับกันออก ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ ตัวเด่นวันนี้ก็คือหนึ่งกับสี่ เจ็ดกับเก้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ กลัวอย่างเดียวกลัวศูนย์มันจะเข้า โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ